ครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับวิธีการ ขยายพันธุ์ต้นหม่อนนะครับ เป็นวิธีการที่เราไม่ต้องไปตอนกิ่งอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับถ้านะครับท่านผู้ชมก็วิธีการนี้นะครับ ซึ่งถ้าว่าเรานะครับมีต้นหม่อนอยู่แค่ต้นเดียวนะครับเราอยากจะ ให้ต้นหม่อนของเรานะครับจะขยายพันธุ์นะครับ เราสามารถนะครับที่จะทำได้นะครับมีต้นเดียวนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะครับโดยการที่เราไม่ต้องไปซื้อต้นมาปลูกใหม่หรือเพาะหรือตอนกิ่งอะไรเลยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยนะครับ นะครับท่านผู้ชมอันนี้เดี๋ยวผมก็จะพามาดูนะครับ นี่นะครับหน้าตาของเจ้าต้น หม่อนนะครับนี่ ดูอันนี้นะครับกิ่งมันยาวนะครับกิ่งยาวค่อนข้างที่ว่าจะยาวเลยนะครับคือต้นเนี้ย ยังปลูกได้ไม่ค่อยนานนะครับคือยังไม่มีลูกออกเลยนะครับต้นหม่อนตรงนี้นะครับเรา สามารถที่จะขยายพันธุ์นะครับเขาได้ง่ายมากนะครับ เราไม่จำเป็นจะไปต้องไปตอนกิ่ง หรืออะไรให้มันยุ่งยากเลยนะครับ วิธีการ วิธีการขยายพันธุ์นะครับนี่ เราจะใช้ในส่วนของ ตัว ลำต้นนะครับตัวลำต้นตรงนี้นะครับ ต้อง แนะนำว่าต้องเป็นลำต้นที่เป็นกิ่ง ก้านนะครับที่ว่ามันสีอย่างนี้นะครับนี่เป็นกิ่งที่ว่าแก่ นะครับเป็นกิ่งที่แก่เลยนะครับ สีก็ เป็นสีน้ำตาลนะครับสีอย่างนี้นะครับถ้าเป็นพวกกิ่งที่เป็นอ่อนๆหรือสีเขียว แบบ อย่างนี้นะครับ เป็นกิ่งเขียวๆนะครับอย่างนี้ อย่างนี้คือ ปักชำ นะครับปักชำไม่ได้นะครับเอาไปปักชำไม่ได้ นี่นะครับเราจะต้องเลือกนะครับที่ว่า เป็น แบบนี้นะครับผมนี่เลย เนี่ยเราก็ตัดไปนะครับ ตัดมานะครับ ตัดไปเป็นท่อนๆเลยนะครับ ถ้าว่าเราตัดไปนะครับพวกใบพวกนี้เราเอาออกให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็เอาไปจิ้มลงดินนะครับ จิ้มลงดิน ดินเพาะ ในกระถางของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตรงที่ ผมปักชำไว้นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมในส่วนของ ตรงก้านต้นหม่อนนะครับที่ว่าผมได้ทำการตัดมาไว้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนที่ผมได้ทำการปักชำไว้แล้วนะครับสังเกตนะครับนี่จะเป็น แต่ตรงเป็นก้านที่เป็นกิ่งนะครับเป็นกิ่งที่แก่ๆนะครับถ้าเป็นก้านที่ว่าเขียวๆนะครับเราเอามาทำแบบนี้นะครับเขาจะไม่แตกนะครับจะไม่ออกนะครับก็คือก้านมันจะอ่อนไปนะครับต้องให้ตัดแบบว่าเป็น พวกกิ่งก้านที่ว่ามันนี่นะครับเป็นออกสีน้ำตาลอย่างเงี้ยเป็นพวกก้านแก่ๆไปเลยนะครับ แล้วเราเอามานะครับ เราก็มาทำการ ปักไว้นะครับ ปักไว้ในดินนะครับ อันนี้ก็คือดินตรงเนี้ยที่ผมใช้อ่ะก็จะเป็นแบบพวกดินเพาะชำนะครับ ดินเพาะชำเลยนะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับ นี่จะมีใบ เขียวนะครับ ออกมา ทุกกิ่งเลยนะครับ มีกิ่งข้างหน้าอันเดียว กิ่งเดียวนะครับ ที่ ใบยังไม่แตกออกมานะครับ ดูใบนะครับ แตกเอาหมดนะครับ นี่ข้างล่างก็มีนะครับนี่ ตัวนี้นะครับเอาเราเอามาปักนะครับ เอามาปักทิ้งไว้นะครับ ประมาณ สองอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ที่ผมทำทิ้งไว้นะครับ อยู่ประมาณสองอาทิตย์นะครับ นี่ มีใบค่อนข้างที่ว่าจะยาวเลยนะครับ ถ้าอาทิตย์เดียวนะครับ อาทิตย์เดียวก็ค่อนข้างที่ว่าจะเห็นผลนะครับ ก็จะมีเป็นใบนะครับ ปิ่มออกมา ตามนี่เลย เป็นตามข้อพวกนี้นะครับ ที่เราตัดนะครับ ตามนี่เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีใบออกมานะครับ ในส่วนของ กิ่งนี้นะครับ ตัวก้านนี้นะครับ ที่ว่ายัง ไม่แตกนะครับ ยังไม่มีใบออกนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดูนะครับ ว่า เขางอกไหมนะครับ ว่าเราทำวิธีนี้คือมันงอกไหมนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ว่ามีรากออกนะครับ เป็นขาวๆนะครับ เป็นรากนะครับ นี่มีขาวๆเลย อันนี้คือเพิ่งจะแตกนะครับ เนี่ย เป็นขาวๆนะครับ ออกมานะครับ อันนี้คือเพิ่งจะงอกนะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมก็จะปัก ปักทิ้งไว้นะครับ ปักทิ้งไว้เหมือนเดิม นี่นะครับ ใครที่จะ ขยายพันธุ์นะครับ ต้นหม่อนนะครับ นี่ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะครับ นี่เลยทำตามวิธีนี้นะครับ เน้นว่าต้องเป็นตัดเป็นกิ่งนะครับ ก้านที่มันแก่นะครับ ที่ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัดมาแล้วก็ มาตัดใบข้างๆนะครับ ออกไปเลยทิ้งไปเลยนะครับ เอาเหลือแต่ก้านเปล่าๆอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มาหั่นนะครับ จิ้มลงดินแค่นี้นะครับ แตกเหมือนกันนี่เลยนะครับ สามารถทำตามได้นะครับ กับวิธีการขยายพันธุ์นะครับ ต้นหม่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ ใครๆก็สามารถทำได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ